เริ่มมีสีออกมาให้เห็นแล้ว ลิลลี่สีขาวนะคะ อีกสักวันสองวันน่าจะบานเต็มที่แล้ว ให้ได้ชื่นชมกัน ปลูกใหม่เพิ่มอีกหลายต้นเลยค่ะ 1 2 3 4 ต้นนี้ปลูกไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ 5 เนี่ยค่ะ เริ่มโตแล้ว 2 ต้นนี้ ปลูก ไป 1 สัปดาห์ ส่วนต้นพวกนี้เพิ่งปลูก ต้นนี้คาร่าลิลลี่ปลูกผ่านไป 1 สัปดาห์ มีแนวหน่อแทงออกมาแล้ว ปลูกไม่ยากดูแลไม่ยากเลยนะคะลิลลี่ ตอนแรกนึกว่าจะปลูกยากต้องประคบประหงมเปล่าเลย ปลูกแล้วก็แค่รดน้ำแค่นั้นเอง ระวังอย่าให้เขาโดนแดดจัด รดน้ำให้สม่ำเสมอ ไม่ให้น้ำแฉะนะคะ ไม่ต้องมีกระถางรอง ไม่ต้องมีจานรองกระถาง เพราะเขาไม่ชอบแฉะ แค่นี้เอง ได้เชยชมดอกแล้วจ้า เช้าสายบ่ายเย็นก็ต้องแวะมาดูน้องนะคะ ก่อนออกไปทำงานก็ขอแวะดูนิดนึง พอเย็นกลับมาจากทำงานก็ขอแวะเยี่ยมนิดนึง เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็น ความมืดๆหน่อยเนาะ มันแสงมันน้อยอะค่ะ ยังเช้าอยู่ แสงยังไม่พอ เดี๋ยวพอวันหยุดแสงพอก็คงได้ถ่าย ได้ยนความงามกันอีกรอบนะคะ สวยไหมล่ะ น้องลิลลี่ ลูน่าลิลลี่ โต๊ะที่เลี้ยงตรงนี้คืออยู่ใต้หลังคานะคะ แล้วก็จะได้แดดเฉพาะช่วงเช้า 9 โมง 10 โมง 11 โมง หลังจากนั้นก็ไม่มีแดดแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นน่าจะเป็น สภาพแดดที่น้องโอเคมากเลยตรงเนี้ย ให้น้ำเราก็ให้แค่นิดๆหน่อยๆ เช้าเย็น ฝักบัวน้อยๆ รดเนี่ยค่ะ ฝักบัวน้อยๆเนี่ย รดไม่ต้อง แฉะมาก แล้วก็ตัวกระถางไม่ต้องมีการรองนะคะ ให้เขาระบายน้ำได้ดีๆ แค่นี้ก็ถูกใจน้องแล้วค่ะ ต้นรุ่นน้องกำลังตามมานะคะ จะทันวาเลนไทน์ไหม มาลุ้นกัน ไปทำงานก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันตอนเย็นอีกรอบ